เพลงถัดไปนะครับเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับที่เราจะร่วมร้องกันในวันพรุ่งนี้นี่คือตัวแทนของเพื่อนๆกว่า60ชีวิตที่มาร่วมร้องกันในวันนี้นะครับ